เพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 มาสาแน่เนาะพี่น้องเนาะเอามาสากผมยังมาสาคดีก็บ่มา มาเบิ่งผลเมื่อวันจันทร์กันพี่น้อง เมื่อวันจันทร์ลาวพัฒนามันออกกัน 743เลขล่างก็คือ 77เด้อพี่น้องเอ้ย ของเงิน อาจารย์ฉลองเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่งกับเขาตัวเน้นอยู่เพิ่นให้7กับ8เพิ่นก็เน้นที่7เขาตัวเน้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเพิ่นเขาตัวเน้นเขาตัวเด่นอยู่ ส่วนจับคู่เพิ่นก็เน้นให้ดู70 71ไปเลขออก77เนาะพี่น้อง เอาไม่พี่น้องมาแรกนี่ เลขวิ่งเขาตัวเน้นเขาตัวเด่นของเพิ่นอยู่ บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง วิ่ง6 4 เน้นหก เหมือนบางหนึ่งอันเพิ่นเน้นให้ เอาละ เด่นหกรองสี่ 60 61 64 67 40 41 45 47 แปดคู่ มีแปดคู่ด้วยพี่น้อง บาดนี้มีเลขสามตัวอยู่สองคู่ เลขหยังเนาะบาดนี้เนาะนี่ เลขหนึ่งบ่ เลขหนึ่งนั่นล่ะ 0 6 1 164 164 หมึกมาจะใส่บ้านี่ เปลี่ยนมาบ้านี่ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ส่วนตัวเน้น60 61 64แล้วก็67เน้นติด6เด้อพี่น้องเด้อหลัก4นี่เป็นตัวร่อง หลัก4นี่เป็นตัวร่องพี่น้องเฮาก็สิบ่งงบ่ไล่ตาพี่น้อง วันพุธที่18มาแรงเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาอาจารย์ฉลองบนล่างเพิ่นให้6กับ4เพิ่นเน้น6 60 61 64 67เป็นตัวเน้นได้พี่น้องติด6ตัวเน้นตัวร่องติดหลัก4 40 41 45 47นี่เป็นตัวร่อง เลข3ตัวเลย061แล้วก็164อ่ะ นี่ลายมือเพิ่น พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดตะคัดกระพานได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางบ่มักเข้ากระพาน เอาขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผมคอยพี่น้องเฮา โชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม